ไปได้สักที น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายจริงๆแล้ว
อุ้ยแป๊บหนึ่ง ใช่นี่คือแมตช์สุดท้ายของพวกเรา พวกเราจะเอาชัยชนะ ครั้งที่สามของวันมา
พี่ยังมีคนไม่ยอมกด
ไอชิวชิว
<laughs>
แกรู้ไหมว่าฉันใช้เวลาหาห้องถึงสองนาทีเพื่อรอแกปฏิเสธการกดห้องอย่างนั้นเหรอ
พี่เลี้ยวรถไปแล้วไปแล้ว
เอ้า
ไป
ชาววัดเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
อืม
ก็ไม่คดมันหนึ่งน้ำใจคน แต่ละคีเราต้องเล่นตัวเมนของพวกเราเท่านั้น เราจะเอา
ฮะ
ใช่ เราจะเอาชัยชนะครั้งที่สามของวัน
ไป
เข้าใจไหม
ผม ผมมาไวโอลิน
โอ้เฮ้ยไม่เป็นไรฉันเชื่อใจนายนะไวโอลิน
เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าลองเป็น กลับมาเป็นยมบาล
ยมบาล
ยมบาลยมบาล
ทำให้เจ้าพวกเรามันรู้ว่าอย่ามาแย่กับเพ่
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
แต่คงต้องขอร้องอะไร
นั่นไง skin นะพี่ นะ
skin ไหน
นู่นอะเล่นเลยนะ skin ใหม่อะพี่จัดเลย
จัดไปดีใส่ skin ใหม่ต่อหน้าฉันงั้นเหรอแกคิดผิดแล้ว
ว่าแต่มันเป็นตัวอะไรพี่
อ่าตัวอะไรวะ ออกมั้ง
<laughs>
เรื่องนั้นอ่ะฉันเองอยากจะรู้เหมือนกัน
ไปแก๊งฆาตกรสวมหน้ากาก
เราจะลุยไปด้วยกัน
Stick together เมื่อไหร่กระจกแตกอะ
รอก่อนสิกระจกมันไม่แตกง่ายขนาดนั้นมึง
ทุบเองเลยวะทุบเองเลยวะ
ก็ได้นะ คราวนี้เล่นไม่ได้เลยหน้าจอเปล่า
นี่ทุบแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
สนุก
ไปดีไปดี
สรุปมันก็มีลูกด่านนี่วะ
โอ้ย มันต้องไปด่านนี้วะ
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
กำลังไปกำลังไปพี่กำลังออกนอกบ้าน
นี่ฟาดไปหนึ่งที นักบวชหญิง
เออลามันลามัน พี่ยังไม่เจอใครเลย
อ๋อมันมี มันมีเกตอยู่นี่ไงพี่
พี่ไม่เจอใครเลย
นี่นี่ผมเอาเปิดเผยปรากฏตัวมาแล้วพี่
ไม่ไงพี่เจอแล้ว
ผมเลิกไล่แล้วนะเอาเจอผมมาดิ
อ้าว
คนเดียวกันนะดิที่ผมไล่อยู่
ไม่ใช่
นี่นี่นี่หน้าผมอีกตัวหนึ่ง
พี่เห็นผู้อยากรู้อะ พี่เห็นผู้อยากรู้
ก็ ครับ อ๋อคนละคนคนละคน
อืม
ก็อันนี้ตัวปลอมว่าแล้ว
น่า จะไปไหนอย่างนั้นเหรอคุณผู้ยังรู้ นกคู่ของคุณอ่ะสู้อีกาของผมไม่ได้หรอก มันหนีได้อย่างนั้น
พี่คุยภาษานกฮูกได้ไหมใช่เหรอ
อีกาก็คุยได้กากากา <laughs> ฉันเหนื่อยมากนะ
กะ กะเหว่าก็เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เอ้าทำไมมันไปมันหันหลังของมันเองวะ อืม
มีคนล้มแล้วเรียบร้อยหนึ่งท่าน
อ้าวมันไปล้มตรงนั้นเหรอ
ผมตีไว้พี่ผมมาตีผมวาร์ปมาตี
โอเคสวย
teleport มา teleport ตัว
เฮ้ยมันไม่โดน แต่ว่ารอบเนี้ย อืมอ้าวไม่โดนอยู่ดิ
<laughs> อะไร
เอ อโดนแล้วที ก่อนนะ ถ้าเธอคิดว่าเธอจะหนีเราพ้นแล้วก็มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน
ที่อย่างเนี้ยคือที่ของฉัน เพราะว่าฉันคือผู้ล่าแต่พวกเธอก็แค่ผู้ถูกล่า อ้าวทำไมไม่ล้มวะ
มันมีเกรดอยู่พี่มันไม่ได้ครึ่งหลอดเลย
อ้าวเหรอ อะไรกันนะครับเนี่ย อืม ล้มไปดิ
โอ้โอ้โดนฟาดไม้พลาด
ที่จะเล่นเชิงกับฉัน มาเร็วเกินไป เฮ้ย เธอเธอทำอะไรอะเธอ
เฮ้ย โอเคโดนนั้นน่ะโลโดนนั่งเก้าอี้ไปตัวหนึ่งรอบหนึ่งครับพี่
อืม
สวยพี่
ไอ้ผู้อยากรู้เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
ไปดิ แล้วแกก็จะโดนอีกรอบหนึ่ง สวยนะผู้อยากรู้ถึงฉันจะไม่ตั้งใจฆ่าแกเป็นคนแรกแต่แกโชคร้ายที่มาเจอฉัน
เอ้ยมาไหนเมื่อกี้เห็นใครแวบ
อ้าว
ๆโอ้ยโดนปืน อ่ะอ่ะ
อืมขับรถขี่ไปดิ
น้ำหอมอยู่นี่ น้ำหอมฉีดไปแล้วทีนึง
มันไปช่วยผู้อย่างรู้แล้ว
มาเจอลักกี้กาย
ไอ้พวกนี้นี่มันรวดเร็ว เปล่าหมอ
เหยียบแผงไม้เรียบร้อย
เสียใจด้วยนะหมอ เธอไม่สามารถไปไหนได้ ฉันจะไม่ให้เธอไป ไม่ให้เธอไป เอ้า อ๋อ พอนั่งใหม่แล้วมันก็ต้องไอ้นี่ใหม่แล้วเนี่ย รอเกมใหม่เหรอเออแม่ง
ใช่
สู้ชีวิตดีเว้ย อืม
ได้ลัคกี้กายแล้ว
หมอหลุดไปตอนไหนวะ เฮ้ย ลาใครไม่ได้เลยเว้ย พวกนี้มัน จะปั่นกันงั้นเหรอ
เป็นไงบ้างพี่
กำลังไล่อยู่ อย่างตึงเครียด
เจอนักบวชหญิงอีกหนึ่งท่าน
อืม ล้มไปดิ ไปสักทีสิตัวหนึ่งอ่ะ ฉันขอตัวหนึ่งเป็นกำลังใจก่อน ได้ไหม ไป เออ ไปสักที เฮ้ย
เออได้นักบวชหญิงแล้ว อุ๊ย เสียงอะไรเอ่ย
อ้าว ว่าไงครับ อืม นี่แหละตัวที่ฉันตามล่าอยู่ เจ้าบังอาจมี skin ต่อหน้าฉันอย่างนั้นเหรอ ของใหม่มันไม่ดี อืม เอ้า อืม
ทางนู้นเป็นยังไงบ้างอุ๊ย อ้าวพี่ก็มาทางนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่
อ๋อนี่นี่หน้าผมตัวนึง
อือ เอาเลย
ตีละ หนึ่งที
อย่าให้มันรอดไปได้ อีไม่โดนสักที อืม
มาแล้วนักบวชหญิง
จะไปบรรจบกัน ที่ตรงไหน อุ้ย
ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่ ตีหน่อยตีหน่อย
โอ้ย ไม่ได้ มันหัน พี่หัน มัน พี่ล็อกไอ้นี่ไว้อยู่อะ
เออล้มละ
โอ้ย ไม่โดน อุ้ย มันรอดได้ยังไงวะ
เอาเพื่อนมันมานั่งโชว์
อืม นั่นแหละ เอาอีกแล้ว อ้าว ขัดว่าดี
อุ้ยเออตีไม่ปี
อืม สอน สอน
สวยจัด
เอา เอา มีบอดี้บล็อก
ผมไปตรงนั้นแล้วนะ ออกมาละ
อือฮึ Body block เฉย อุ้ยกดผิดโอ้ยโอ้ยโดนยิง
หรืออยู่ตรงนั้นกันหมดเลยป่ะน่ะ น่าอยู่แถวนั้นกันหมดเลยนะ
อยู่ตรงนี้สามสี่ตัว
อืมคิดว่าไม่น่าอยู่แถวนี้
โอเค แก
เดินไล่เท่าที่ดูไม่เห็น
โอ้ย ไอ้นี่มันเอามากเลยนะกวนหญิงเนี่ย
ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
ทางไหน
อยู่กับพี่ มันอยู่กับพี่ อุ้ย นั่งม้าหมุน มันนั่งได้เลยเหรอวะ
ใช่
เออ
ตีในน้ำหมุนเลยนะ
ตีขาม้าหมุนเลยเฮียไอ้คนละโหดร้ายยิ่งหาย
เขาก็อยากสนุกของเขาพี่โอ้
ขอโทษนะครับ มันเป็นเวลารับผู้ไอ้อะไรเวลาผู้ปกครองมารับแล้ว เอ้า ไอ้นี่ยังมีชีวิตอยู่เองเหรอ ไอ้อีไลนะ
ฮะ
อืม ไอ้น่ะ ไอ้ผู้อย่างรู้นะ มันช็อกสุดขีดแล้วมันไม่ตายเลยนะ
ผู้อย่างรู้กี่คนแล้วพี่ ตั้งเยอะ
เอ้า ไม่ใช่คนเดียวกันเหรอ
ไม่หมายถึงว่าผู้อย่างรู้มีเยอะมาก <laughs> ไม่ใช่ผู้อย่างรู้มีคนเดียวดิเออนะที่ผมงงนะนักบวชหญิง
เออ
เออสับสนกัน ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
นี่ไง
<laughs> ผมเดินไม่เจอเลยว่าหลังๆเนี่ย
ค่อยๆหาคีย์ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ว่าแต่เก้าอี้ไปไหนหมดวะ อ๋อ อะไรไง อ๋อ มีคนไปช่วยเฉยเลย ไป ตายไปซะ ไปไหนกันนะ
ที่เหลือไม่เห็นเลยอะ
อืม
โอเค เขายังปั่นไฟกันอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ กำลังค่อยๆเดินไล่นั่นไงเจอแล้ว สุดท้ายเธอก็ อ้าว โอ๊ย คิดว่าจะรอดจริงๆเหรอ อ๋อ
ผมซื้อของให้พี่ได้ป่าวะ
ไม่รู้ เออ พูดไปลืมไปว่ามี มีเรื่องซื้อของด้วยนี่วะ อุ้ย ไม่เอ่ย ไปโดนกำแพงเฉยเลย
อยากให้ปิงให้ได้มากเลยไม่เห็น
อยู่กับ อยู่หน้าพี่สามตัวเลย อยู่กับพี่หมดเลย
ต้อง ผมไม่รู้ว่าพี่ตรงไหน
อ๋อ ตรงมุมที่มันมีเครื่องปั่นไฟอ่ะ อย่า
พี่มันก็มีตั้งหลายมุม
ที่มันมีหลุมอ่ะ
<laughs> จำไม่ได้ว่ามีหลุมด้วย
อี อืม อยู่ตรงประตูทางออก
ผมเข้าใจพยายามของพี่นะ
อืม
<laughs> ผมไม่รู้
เออก็ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง
แต่ผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่าอยู่ตรงไหน มาละ
อืมเฮ้ยไม่ถึง ไม่ถึง เออถึงแล้วเย้ โหยเก้าอี้จะหมดแมปแล้วเนี่ย
นั่งไอ้นี่ไปละ
อย่าเพิ่งดิ้นดิอย่าเพิ่งดิ้นน้องสาว
นั่งรถไฟไปละ
อืมนั่งไปไหน อืม เฮ้ยโดนล็อกเดี๋ยวนี้โดนล็อก
หน้าผมหน้าผมคนหนึ่งม้าหมุน
หมาหมุน
วาร์ปวาร์ปไปแล้ววาร์ปทะลุน้ำหมุนไปแล้ว
จะรู้ไหมเนี่ย
วาร์ปฝั่งข้ามไปแล้วอยู่ตรงจะไปคนที่พี่นั่งเก้าอี้อ่ะ เมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว คนที่พี่นั่งเก้าอี้มันล็อกไว้อยู่
ใช่ตรงนั้นอ่ะนั่นแหละ
เออสวยชี้
ตีไปแล้ว ไล่ไปฟาดอีกรอบ
ดังเฝ้า
เอ้าวิ่งติดแล้วครับ
เฮ้ยมันล้มมันล้มหมดแล้วนี่หว่า แล้วมันล้มอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย
นักปลูกนี่ผมไม่รู้เลย
ปุ่มคือคนที่มี skin นี่หว่าตัวที่ตั้งเป้าว่าจะโดนตัวแรกที่มันอยู่จะตัวสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย
พี่ตีแล้วพี่เมินวะ
ไม่ได้มันตีไม่ได้โว้ย
ไม่ตีแล้วช็อกสุดขีดอะแล้วเมินไปวะ เราไปล้มตรงอื่น
ไม่รู้ ก็เป็นไปได้
เอ้านั่นลุกเขาลุกเองแล้วพี่
ไปหามัน
เดินหาอยู่พี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนครับ ฮัลโหล
อยู่แถวนี้อยู่แถวพี่แต่ไม่รู้ตรงไหนรู้แต่อยู่แถวนี้
อยู่แถวพี่นี่หมายถึงว่ามันใกล้หุ่นสีเหลืองหรือหุ่นสีแดงผมเนี่ย
ใกล้หุ่นสีแดง
โอเค
ยังไงกูเจอแล้ว กูเจอแล้ว อุ้ย
ไปไหนแย้ว
นี่แน่
ใกล้หุ่นแดงปะใช่แดงเหรอพี่อันนั้นน่าจะเหลืองปะ
ไม่รู้
พี่พูดอย่างนี้ผมก็มาผิดทางดิครับ
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ว เฮ้ยมันจะออกอย่าฝัน ไม่ให้ออกอย่าอย่าอย่านะอย่า
พี่อุ้มมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันจะออกมึงมันจะคานออก
ก็ไม่ใช่ตีแล้วอะ อุ้มมาแล้วโอเคโอเค
เสียใจแล้วนะ ไปตายปะ
ไม่ค่อยแค้นเลย
<laughs> ว้าว เราชนะแล้ว เราชนะแล้วโว้ย
<laughs>
เฮ้ย เก่งจังเลยนะจัง
พี่น่าจะเดินเจอเยอะกว่าผมอีกเนี่ยเห็นปะ
<laughs>
<laughs> เหมือนผมต้อนไปหา <laughs> ไม่เดินไม่เจอใครเลย
โอ้ยเหนื่อยมากนะ <laughs>
ขอบคุณครับสำหรับการเหนื่อยยากครับ
เรียบร้อย ครั้งที่สามของวันได้แล้วโว้ยได้นอนแล้วโว้ยไปดีกว่าว้าว สวัสดีนะครับพี่คี
ตื่นตื่นครับเอ็ก ตื่นได้แล้วครับ
ตื่นก็ ตื่นก็ก็
มีงานเข้าครับ
ไม่มีงานแล้วครับนอนแล้วครับ
ลูกค้าติดต่องานครับ
ไม่มีครับก่อนวันตอนนั้นนะครับลูกค้า
<laughs> เดี๋ยวจะแปะไว้ช่องแท็กด้วย <laughs> ลูกค้าไม่เอาลูกค้าเข้าไม่เอา
<laughs>
โอเค บายบายฮะ